สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามีโอกาสนะจะได้ไปกราบไหว้หลวงปู่คีบนะคะ อายุหนึ่งร้อยสิบปีแล้วนะคะเกจิดัง
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทสกลนคร
เมืองนครพนม
สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ พอไปถึงวัดแล้วนะเราจะเจอหลวงปู่หรือเปล่า มาลุ้นกัน
โอ้โหหลวงปู่อยู่ลึกเหมือนกันนะ
กว่าจะถึงหลวงปู่คีบนะคะ เราก็ผ่านหมู่บ้าน มีบ้านเก่าโบราณเยอะเลยนะคะหมู่บ้านนี้
นะ อือหือ แต่สวยนะข้างทางนี่สวยมากเลยนะ ต้นอะไรนะที่มัน ต่างๆ แต่นั้นก็โหดเกินนะกินจักรจันทร์สดนะ
อีก สองร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบนักเทคนิคการแพทย์ สี่พันยี่สิบเก้า อีก ห้าร้อย เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบนักเทคนิคการแพทย์ สี่พันยี่สิบห้า
มีต้นเก็บ
เลี้ยวขวาข้างหน้าก็จะถึงวัดแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากว่าจะเจอหลวงปู่หรือเปล่า
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบนักเทคนิคการแพทย์ สี่พันยี่สิบห้า
นี่ขวาที่เหรอ ฮะ อ๋อถูกแล้ว
อีก หกร้อย เมตร เลี้ยวซ้าย
ตื่นเต้นจะเจอหลวงปู่ไหมเนาะมาแบบสุ่มๆเลยนะคะวันนี้ ดวงจะเจอหลวงปู่หรือเปล่า
เลี้ยวซ้าย
อืม
แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นี่ถึงแล้ว
มาแล้วจ้าถึงแล้ว วัดป่าสุทธาวาสนะคะหลวงปู่คีบร้อยสิบปีของเรา
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
อืมเข้ามาในวัดแล้วนะคะจะเจอเจดีย์ใหญ่ทางซ้ายมือ โอ้สวยงามมาก มารอลุ้นกันว่าจะเจอหลวงปู่ไหมคะเดา
น่าจะอยู่นะ
เดาเดาว่าอยู่ แต่วัดสวยนะเจดีย์สวย
จอดตรงไหนได้เอ่ย
โอ้มีอาคาร เขาเรียกอะไรนะศาลาวัดเนาะ
อืม จอดตรงนี้ไหม
จอดรถแป๊บหนึ่ง มาแล้วถวายสังฆทานค่ะวันนี้หลวงปู่คีบอยู่พอดีเลย หลวงปู่คีบอยู่พอดีเลย อุ้ยวาสนาจะได้ไหว้ท่าน ตื่นเต้นมากเลยนะ
ทำสังฆทานหน่อยครับ
ภวะวิวาธรรมสีลิสนิจวุฒปจายโนตโลธรรมวัฏติอายุวโนสุขังพระลัง ก็ได้เกิดมาได้แล้ว
หลวงปู่ให้พระด้วย อุ้ยวาสนา
ครับ
ดีใจเด้
สภาสิริจักตินังทิสนันทตทัง วิยะจนาทิสิวิชังโคนังสุจตปิ
บ่มีลายยก
ปริตยานุสุขังสุสัพพทา สัพพทาสัพพะนัง สัพพสุขีโยติ
แต่พระจันทร์หนุ่มก็มันนี่แล้วลูก
สัพพดิสันทงขนัง
พระจันทร์หนุ่มก่อน
เวลากินอยู่ กินอยู่ คือบ่กินคือว่าเออหมอ
สาธุ รับพรหลวง
ตาม
หมอคือบ่ได้
ปู่ สา สาธุ อ๋อ
มาเข้ามาใกล้ๆ
เข้ามาใกล้หลวงปู่
เห็นเพิ่นบ่ค่อยยืนยืนไม่ค่อยออก
สิกิจังตถาคโตหิ สิทิธรรมทิฏฐิ สังฆาทิฏฐิชลภทิฏฐิภวันตุเม
อ๋อ
อัน เริ่มต้นนี่หลวงปู่เพิ่นมีชื่อเสียงขึ้นมาได้นะหรือที่แบบว่าคนรู้จักหรือมาปลุกเสกพระน่ะนะ
อันนี้ต้องถามคุณชินพงศ์ค่ะต้องถามคุณชินพงศ์
อ๋อ
คุณยากค่ะ
อืมอืมข้อยก็ติดตามจากเฟซนั่นแหละอืม
เพราะว่า ค่ะเพราะว่า ท่านเป็นผู้อุป
อืม
หลวงปู่คีบ
เพิ่นเพิ่นอยู่จังหวัดเฮาบ่เป็นคนจังหวัดเฮาบ่
จังหวัดนครพนมท่านอยู่โพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์บ้านโพนสวรรค์นี่เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องถามท่านค่ะ
ข้อยก็ติดตามเฟซเพิ่นนั่นแหละแล้วเห็นหลวงปู่สันเข้าแล้วก็พอเลยแบบว่ากินข้าวเอ้ยสันข้าวแล้วก็แบบว่า สุขภาพแข็งแรงยิ้มเฮอ mini heart เฮอผู้เหลือนะเขาเลยเออหลวงปู่แข็งแรงแห้ง
เวลาไปหาหมอก็
อืม
มีคุณชินพงศ์นั่นแหละพาไป ถามประวัติท่านก็ต้องถามคุณชินพงศ์
อืม อืม ผู้บุกเบิกพาลูกหลานพาลูกศิษย์ลูกหามาเนาะอืม
ค่ะ คุณชินพงศ์ที่ ที่ทำ
อืมเป็นเป็นตัวเชื่อมอ่าเป็นคนเชื่อม
ที่อะไรที่ ใช่ใช่
เอ่อคนจากภายนอกคนจากลูกศิษย์ลูกหาต่างๆเนาะสายพระสงฆ์องค์เจ้าสายเกจิต่างๆอืม
หลวงปู่ หลวงปู่โสอะไรอย่างเงี้ยหลวงปู่เสาที่มรณภาพไปแล้วก็
จ้าอ๋อ
คุณชินพงศ์นะคะที่เป็นคนดูแล
อ๋อ อืมเกจิจังหวัดเฮากะ มีมีไม่เยอะเนาะพูดถึงเนาะเออ แต่หนึ่งในนั้นก็คือหลวงปู่คีบนี่แหละนี่แหละ <laughs> ที่แบบว่า สุดยอดแล้ว เห็นเพิ่นไปปลุกเสกเอ่อพระไปเพอ
นี่ก็มา นี่ญาติโยมก็จะมา จาก ที่ไหนไม่รู้ค่ะสิบเก้าคนค่ะ
อืมเห็นอยู่เพิ่นอันสั่นเพลนี่หั่นน่ะ
มา มาหา ยาคู
อ๋อ
มาหาพระอยู่นี่เพิ่นรู้จักกันนะเป็นลูกหลานของยาคูอยู่วัด
อืม
ยาคูเพิ่นอยู่วัดนี้ค่ะ เพิ่นสั่นผีแล้วเพิ่นก็มามานี่ค่ะ
อืม อืม เออได้มากราบเพิ่นก็บุญวาสนาเฮาคือกันเนาะได้ทำบุญหลวงเพิ่น
ค่ะวันที่ยี่สิบเก้านี้ก็มีงาน
ยี่สิบเก้าเดี๋ยวมาแล้ว
อืม
ยี่สิบเก้าถ้ามีโอกาสมาก็มานะคะมาร่วมทำบุญด้วยกัน
จ้า
วัน
ก็ได้
จ้า
ชวนเพื่อนฝูงมา
กี่โมง
เริ่มงานก็เก้าโมง
อืม
ถ้านั่นก็พาเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ทำโรงทานมาก็ได้
อ๋อทำโรงทานก็ได้อืม
ทำลงทานได้ใช่ไหม
ค่ะทำได้ค่ะถ้า
เดี๋ยวชวนพี่นุ่นกับครูจิม
มีโอกาสมา
อืม
ชวนเพื่อนๆทำโรงทาน
อืม
ยี่สิบเก้านี้ใช่ไหม
งานก็เริ่มเก้าโมงตอนเช้าก็จะจังหันเหมือนกันนะ
อืม เพิ่นเพิ่นสั่นเพลหรือยังหลวงปู่คีบตอนนี้นะ
พระ หนูทำ ข้าวเหนียวมะม่วงให้ฉัน
อ๋อว่าคือคือท่านต้องทานแยกจากคนอื่นเพราะว่า
เพราะเขาต้องทาน
ผลไม้
อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ อืม เฮาก็ save เพิ่นเนาะ
วัน
save ร่างกาย save เพิ่นเพิ่นอืม
วันที่ยี่สิบแปดนี้ก็ไปซื้ออาหารเตรียมไว้ทำกับข้าวตอนเช้าให้พระธุดงค์มา
อืม
แต่เชียงรายเชียงใหม่นะนะคะ
อ๋อ โอ้งานใหญ่เนาะ
เดินมา เดินมาธุดงค์มาถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด
อื ม ก็ก็คือเริ่มรับแขกรับอะไรก็ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดไปเนาะแต่
วัด
ตอนตอนนี้หลวงปู่ร้อยสิบปีใช่ไหม
งานใหญ่ก็ยี่สิบเก้า อืม
ร้อยเก้าปีนี้ย่างร้อยสิบ
ร้อยเก้า ร้อย
อืม
อืม
เด้ลูกศิษย์ลูกหาก็มารอนะกราบนี้นะมารอกราบ
วันที่
รอไหว้นะท่าน วาสนาเราได้มาแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
มาถึง
จังหวัดนครพนมเรา
บางทีก็มาจากเชียงใหม่เชียงรายก็มี
อืมไทยอื่นยังดันดนมาได้เนาะไอ้เพื่อเฮาละมาไม่ได้เนาะ
พิจิตรอะไรก็มา พิจิตรเพชรบูรณ์
อืม
บางทีมาแล้ว
ทางใต้ทางเพลอกหลายเราว่าเห็นอืม
ค่ะบางทีมาแล้วดีใจมาก
ดีใจดีใจอีหลี
ปลื้ม
ผมดีใจจนน้ำตาไหลเลย
ใจ
ค่อยน่ะไปกราบพระนะโถหลายๆจังหวัดไปฮอดภูเก็ตไปเพนเลย แต่ว่าเห็นหลวงปู่แล้วรู้สึกแบบว่า ได้ยินคำเว้าเพิ่นเว้าเมื่อกี้ว่าเพิ่นว่าทำบุญร่วมพาแบบว่า เราทำบุญเพื่อสะสมเอออาหารไว้กินในภพชาติหน้า
ร่วมกัน ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้รู้สึก
เหมือนกันเราฝากเงินธนาคารไว้
อืม แม่นแม่น ดีใจแฮงโอ้ยว่าแล้วค่ะ
เราไม่สบายเราก็ถอนมาใช้อะไรอย่างเงี้ยเนาะบุญเราเนาะ
อืม
ถ้าเป็นหลวงปู่บ้านเราเลยนะ
แม่น
คือแบบ
เคยเห็นเพิ่นแต่ในรูป <laughs> เคยเห็นแต่ในคลิปมื้อ
แต่ท่านเมตตา
เพื่อนอ่ะชวนมาอยู่มามาปลุกเสกพระ
นี้นะได้มาเห็น อืม
ท่านเป็นคนเมตตานะคะ
อะไรเงี้ย
อืม
เป็น
รู้สึกได้เลยมาหนังก็รู้สึกได้เลยว่าอืม
เมตตา เมตตาแต่ทีนี้ท่านหูไม่ค่อยได้ยินแค่นั้นเอง
จ้า
เข้าถึงง่าย
แต่ท่านก็คุยสนุกนะคะ
อืม
ถ้าท่านคุยอ่ะ
อืม
เห็นอยู่ในคลิป
แต่ทีนี้หูไม่ค่อยได้ยินก็เลย
จ้า
คุยไม่ค่อยค่อนข้างไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
โอ้ยร้อยสิบปีแข็งแรงส่ำนี้ก็ สุดยอดแล้วเอ้ยอืม
หลวงปู่บอกว่าจะอยู่ถึงร้อยยี่สิบหลวงปู่บอก
<laughs>
เห็นในคลิปมานะจะอยู่ถึงร้อยยี่สิบ
อืม
ญาติโยมไม่ถึงอายุร้อยยี่สิบ
อืม เพิ่นเป็นแบบว่าสายอันนั้นเนาะเพิ่นเพิ่นสืบวิชามาอันวิชาเพิ่นละว่าอาคมเพิ่นละว่า มานำเพิ่นนะอันที่เพิ่นอันเขียนยันกลางอากาศน่ะนะชักยันกลางอากาศนะอืมเวลาเพิ่นปลุกเสกพระนะ
ค่ะ
เออข้อยก็เห็นในคลิปนะเพิ่นเลยแหละ
เพื่อนก็ชวนมาอยู่มาไหมมาปลุกเสกผมไม่ว่างอ่ะเออไม่ว่าง
แข็งแรงแฮง
ตอนนั้นคนมาเยอะนะคะตอน
เพื่อนทั้งนั้นที่เขาสร้างสร้างอ่ะพวกเพื่อนผมทั้งนั้นรู้จักกันหมด
อืม ตอนนั้นบุญยังมีฮอดเนาะพูดถึงเนาะรถก็มีพร้อมเวลาก็มีได้อืม
รถก็ไม่พอ
มีมื้อนี้แหละเออ
เพราะว่าผู้สร้างที่มาสร้างพระที่ว่า
พอดี อืม
คือเพื่อนผมทั้งหมดเลยรู้จักกันหมด วงการเดียวกัน
โอ้วาสนาได้เห็นหลวงปู่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหลังนะคะ มีหลายรุ่นที่หลวงปู่ปลุกเสกไว้
นึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมง่ายๆนะ
ค่ะง่ายๆพวกน้ำอะไรเป็นขวดมาใส่ถังมา ถังน้ำแข็งมา
นะเหรียญรุ่นต่างๆที่หลวงปู่ปลุกเสกนะคะ นี่เหรียญรุ่นเหนือดวงที่เราเคยไปเล่นนะคะ เหรียญเหนือดวง หลากหลายมาก นะลูกศิษย์ลูกหา เจริญพรนะคะ โอ้โคตรสวยเลยรุ่นนี้ เหรียญเจริญพร เหรียญเสมา พระผงนะคะ เหรียญต่างๆ เยอะหลากหลายมากนะคะ ใครที่มีโอกาสนะคะ ได้มา นครพนมก็อย่าลืมแวะมา ไหว้หลวงปู่คีบนะคะ โอ้โหหลากหลาย เดี๋ยวเราทำบุญนะคะ กับหลวงปู่นะอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานทำบุญ ร่วมสร้าง ศาลาร่วมสร้างโบสถ์
ตอนนี้ใครเป็นเจ้าวาดหลวงปู่ อ๋อ
นะอย่าลืมนะคะ ใครมานครพนมก็อย่าลืมมากราบไหว้ท่านได้นะคะ ที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนม สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า